บังคมพนมพระบาท วรราชทศวิน เฉลิมรัชฉัตรแผ่นดิน พระปิ่นราชประชากร ยุพราชสมภพ พบดิถีศรีสุนทร ปวงไทยถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น